เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IChuDZ นะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม ARK ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมา สอนนะฮะลงถ้ำเยตินะครับผม ก็ ใช้แมงมุมนี่นะฮะในการลงนะฮะสำหรับใครที่ไม่มีแมงมุมนะฮะก็ ไป ถ้ำอ่า เดี๋ยวผมชี้ลูกศรให้ดูนะฮะ จะเป็นถ้ำนี้นะฮะ ก็ใช้ยากันแมลงนะฮะแล้วก็เข้าไปแล้วก็ ใช้เนื้อเน่านะฮะยัดมันให้มันกินนะฮะ ส่วนเส้นทางนี้ก็ง่ายๆนะฮะ สำหรับใครที่ไม่แน่ใจเส้นทางก็ ดูคลิปผมไปด้วยก็ได้นะฮะ ขอทิ้งของก่อนนะฮะ อ่า ทิ้งอะไรดี ไม่ทิ้งดีกว่า ก็ตรงไปทางนี้เลยนะฮะ อันนี้สำหรับใครที่อยากได้ธนูเหล็กนะฮะ ขึ้นไปทางนี้ได้มาลงถ้ำเยติได้ ก็จะมามุดตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็จะเจอกับไอ้พวกนี้นะ จะให้เราเดินข้ามไปเลย นะฮะ แล้วก็อย่าเผลอไปกดลงเด็ดขาดนะฮะ ถ้าเผลอไปกดลงทีไรเนี่ย มันจะทำให้เรา โดนไล่กระทืบนะฮะ แล้วก็อย่าเผลอไปตีไอ้ตัวนี้ด้วยนะไอ้ตัวนี้มันกัดนะแต่พวกหมาป่านี่มันไม่โจมตีเรา หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะต้องลอง ด้านหน้าตรงไปเลยนะฮะ ตรงไปไม่ใช่ตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะตรงไปแล้วโดดเลย ทางนี้นะฮะ ชึบ ย้ำอีกครั้งนะฮะอย่าโดดนะฮะ อันตรายจริงๆนะฮะไอ้พวกนี้มันเป็น พวกเลเวลสูงนะฮะ ก็จะพยายามอย่าพยายามลงน้ำนานนะฮะ มันเจ็บนะ ตรงไปเลยนะฮะ ตรงไปเลย เห็นคริสตัลตรงนั้นใช่ไหมฮะ นี่นะฮะ ไปตรงคริสตัลนะฮะ พยายามให้ stamina หมดนะฮะ มันเสียเวลานะฮะ ถ้า stamina จะหมดก็เดินช้าๆเอานะ ถ้า stamina ดีแล้วเราก็ใช้เลย ฮะ ตรงนี้โดดมาตรงนี้เลย ไม่ต้องกลัวเจ็บนะฮะ แมงมุมมันโดดแล้วมันไม่เจ็บเนาะ แต่ว่าไอ้ตรงแถวนี้มันจะมีบั๊กอยู่นะ ก็คือขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะฮะ เราก็จะติดอยู่ในน้ำนะฮะ แล้วเราก็จะเจ็บ ลองไปหาทำยาเพิ่มเลือดมาใช้ดูนะฮะ ตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะติดนะ ตรงนี้ ระวังกันด้วยนะฮะ ด้านหน้านี้มันไม่ติดอยู่แล้วนะ อุ้ยหมาสีดำ ค่อยๆไปนะ อย่ารีบร้อนนะฮะ นี่นะฮะ ตรงไปอีกหน่อยก็จะเจอแล้ว ไม่หน่อยหรอกครับ อีกนานเลย เอาหิวซะเลย ลองเอาเนื้อเน่าให้เขากินนะฮะ เอ๊ะ เอาไป อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เมื่อกี้ผมเพิ่งไปลองถ้ำพิษมานะ จะมาเราแรกพร้อมกันเลย นะฮะ ต้องไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็อย่าไปกลัวฝูงนี้แล้วกันนะฮะ มันไม่ทำอะไรเราได้ มันทำอะไรเราไม่ได้นะฮะ ก็ถ้าจะลงถ้ำนี้ แต่ของยังไม่พร้อมอ่ะ ไม่แนะนำให้ลงคนเดียวนะ มันโหดจริงๆนะฮะ คือถ้ำนี้มันใช้เวลาเดินทางนานนะ จะใช้หมา ถ้าเราจับหมาแล้วเนี่ย หมานี้เราต้องฆ่ามันนะ แล้วก็เอาชิปมันไปชุบแล้วก็จับมานะ แล้วก็ถ้าเอาชิปไปชุบเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ยาโคสิบก็ได้นะครับ ใช้เนื้อน่องก็พอสักสี่ห้าอัน หรือถ้าเล่นในโหมด easy เนี่ยเลเวลร้อยกว่าเดี๋ยวใช้สองสามอันก็พอแล้ว ฮะ เป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำเป็น สอน สอนลงถ้ำให้โดยใช้หมาป่า สอนลงถ้ำเยติโดยใช้หมาป่านะฮะ ต้องเรียกว่าหมาป่าได้ไหม ก็เป็นอยู่ในถ้ำอ่ะ ก็นั่นเลยฮะ ใครที่อยากจับตัวเวลร้อยเนี่ยก็มาทำเองได้นะ ผมจับไปเรียบร้อยแล้ว อยู่หน้าถ้ำเลย ตอนนี้กระโดดเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวเจ็บ แมงมุมมันโดดจากที่สูงแล้วมันไม่เจ็บนะ โอเคนะฮะ ตรงไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้ก็ เลี้ยวซ้ายนะ ตรงนี้เราต้องเตรียม เอ่อ pickaxe ไว้ด้วยนะฮะ มันจะมีคริสตัลให้ขุดอยู่ เราต้องขุดด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมขุดไว้แล้วนะ ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ ตรงไปอีกนะฮะ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็น น้ำใช่ไหมฮะ ตรงนั้นฮะ เราเดินข้ามน้ำนั้นไปนะฮะ แล้วก็ ตรงไปมันจะเจอถ้ำรูทรายนะฮะ นี่ก็เป็นถ้ำที่ว่า เป็นรูด้านซ้ายนะฮะ พอเราข้ามมาแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่เราข้ามเนี่ยอาจจะนานนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าแมงมุมเนี่ย stamina มันน้อยเนาะ ถ้าเล่นในโหมดแบบปกตินะฮะ ก็แนะนำให้อัพสองอย่างนะฮะ ก็คือน้ำหนักอัพช่วงแรกนะฮะ stamina ก็อัพยาวไปเลย รูถ้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงไปอีกนิดหน่อย ดูด้านซ้ายมือนี่ ตรงไปเลยฮะ แล้วก็จะเจอครับ เอาเลือกอัพอีก ก็จะเจอกับรูปปั้นของ ลิงอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง รูปปั้นของกอริลลานะฮะ ไอ้พวกนี้นะฮะ คือแนะนำเลย ผลักมันตกไปในน้ำก่อนนะ โจมตีไปเลยนะครับผม ผลักให้มันตกน้ำอ่ะ ถ้ามันอยู่ดีมันกัดเราคืนวะ บั๊กไหม ไอ้ตัวนี้มันเป็น ล่องหนนะฮะ มันบั๊กนะฮะ เราต้องกัดให้มันตกลงไปในน้ำก่อน แล้วมันมาทำร้ายเรานะฮะ เวลาเราโดดลง จากสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ ที่เราขี่เลย ขออัพ stamina ก่อนนะฮะ โอเค ลงไป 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 เผื่อใครฆ่า เผื่อใครอยากฆ่า เอาคลิปมันก็ได้นะฮะ แต่ว่าชุดเนี่ยใช้ประมาณ สามสิบ กว่าอันเดอร์เลยนะฮะ ไปเลยนะฮะ มันอยู่ข้างล่างแล้วนะ ตกน้ำเลยเนี่ย แล้วก็เวลามานี้แนะนำให้ซื้อ บัฟกัน สภาพอากาศหน่อยนะฮะ เพราะว่าที่นี่มันหนาวนะฮะ มันเป็นอุปสรรคต่อการ ทำทุกอย่างเลย นี่เลย ไปเลย เฮ้ย เกือบตก นะฮะ เห็นไหมว่าเลือดเราจะลดเนี่ย กินอันนี้ยานี้เข้าไปด้วยนะฮะ ตรงไปเรื่อยเลยนะฮะ เอาหิวอีกแล้ว มีแต่เนื้อเปล่าให้กินอ่ะ กินเลย มันกินเร็วๆนะฮะเนี่ย มันขึ้นน้อยนะ เดี๋ยวเข้าไปเอาจากกีก้าข้างนอกก็ได้เนาะ ไปฮะ ตรงไป ตรงนี้นะฮะ ก็ <coughs> แบบเสียงเปลี่ยน เสียงเปลี่ยน อืม ตรงนี้นะฮะ ก็ เดินข้ามไปเหมือนเดิมนะฮะ ก็ระวังด้วยนะ การกระโดดลงไปเนี่ย แล้วก็ถ้าจะมาฆ่าหมาเอาชิเมนต์เนี่ย อย่าใช้ของที่อยู่ในมือเรานะฮะ ถ้าเราใช้มือ ถ้าเราขี่แมงมุมมานะ ก็อย่าแบบเอาดาบฟันมันนะฮะ แล้วโดนไล่เลยนะ ผมเคยลองมาแล้วนะฮะผม นี่ก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ มาทางไหนกลับไปทางนั้นนะฮะ ตรงไป นะฮะ โอเคนะฮะผมตอนนี้เราก็ออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นได้ว่าผมกับไอ อ่าไอ้นั่นน่ะ เนี่ยนะฮะผมปากต่างกันเลยทีเดียว ชึบอ้าว งั้นเราตัดภาพไปที่บนเสากันเลยดีกว่า โอเคนะตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว โอเคนะฮะตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีก ชึบอ่าตอนนี้เรามียามเฝ้านะฮะก็คือไอ้นี่นะฮะ ก็คือเปิดกันเลยนะฮะ อันนี้ของถ้ำเยตินะฮะแต่จริงๆมันมีทริคนะคือคือ save เอาไว้เป็นเทคนิคนะฮะ save เอาไว้พอเราไม่ได้ของดังใจก็กด respawn นะผมไม่ทำนะฮะ เพราะว่าทำเนี้ยน่าจะไม่มีอะไรให้ผมแล้ว โอเคนะฮะ รอนะฮะ อ่า ของจะได้แบบชุดดำน้ำประมาณนั้นนะครับ ธนูนะฮะ ส่วนของถ้ำ อ่า อะไรว่าหรือที่ถ้ำพิษนะฮะ ก็ ใช้พวกชุดไลออดนะฮะ ให้บูปินดาบชุดไลออด แล้วก็ อ่า เป็นไง แอมเบอร์ก็ได้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นบูปินดาบ แล้วก็บูปินรองเท้า ดาบนี่ damage สองร้อยหนึ่งเลยนะฮะ ถือว่าแรงใช้ได้ฮะ แล้วก็ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยเถอะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย